คุณเป็นใคร
เราเป็นใครเหรอบอกเรามาเธอคือใครกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันคะแล้วคุยแบบนี้ได้ยังไง
ดูสิเธอน่ะเข้ามาในบ้านของฉันแล้วมาถามคำถามฉันได้ยังไง
เออนี่ นี่บ้านคุณเหรอเราคิดว่าบ้านตัวเองเรื่องไง เออ ขอโทษทีนะครับเราไม่รู้เราก็เลยคิดว่าคิดว่าอะไรคิดว่าบ้านว่างเลยเข้ามาอยู่ได้เหรอมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบเออไม่ใช่แบบนั้นแน่ครับแล้วไง
เราไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่นะแต่ว่าไปได้แล้ว
เออ ช่วยเข้าใจหน่อยนะคะ เราจะไปไหนได้ล่ะคะตอนนี้
แล้วตอนที่พวกเธอเข้ามาบ้านเราขออนุญาตพวกเราก่อนไหมล่ะ จะมาถามทำไมว่าจะไปไหนนะ
เออไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเออฟังก่อนนะครับเราไม่ได้มาเองคือว่าเด็กคนนั้นมุนนาพารามามุนนาเหรออย่าพูดชื่อเขาก่อนที่ฉันจะโมโหไปเลยออกไปซะ
ลุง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  เฮ้ยลุงลุงลุง
นี่อะไรกัน
ลุงเดี๋ยวก่อนพวกเขาไม่ผิดนะให้พวกเขาอยู่เถอะ
มันเป็นความผิดของน้องสาวฉันเองที่ให้กำเนิดแกมา ให้พวกนั้นเข้ามาบ้านเราได้ยังไงโดยไม่ขออนุญาตฉันน่ะ
แล้วไงฮะลุงพวกลุงจะกลับมาช้ากันอยู่แล้วนี่แต่คุณกลับมาก่อนเวลาหน่อยเราไม่ผิด
นี่ฟังนะเซอร์กิตไม่ต้องพูดมากเลยถ้าหากว่าเห็นใจกันนักนะ่ะก็ไปกันให้หมดเลยนะ ลุงฮะให้พวกเขาอยู่ต่อเถอะฮะพวกเขาจะไปไหนกันได้ล่ะพวกเขาเพิ่งย้ายมามุมไบเองเพิ่งย้ายมาก็พาไปชมเมืองซะสิถ้าอยู่ที่นี่พวกเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ไปไปจากที่นี่ซะนะไม่ยอมฟังง่ายๆเลยงั้นต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้วมานี่มา ป้าฮะป้า
นี่
ป้าฮะ
นี่ทำอะไรนะ
ป้าฮะ
นี่คุณ
ป้าทำอะไร
ทำอะไรเนี่ย
ไปให้หมดเลย
คุณก่อนนะคุณ
ไปนี่ป้าฮะ เข้าไปข้างใน ป้าฮะ
ในเมืองแบบนี้เราจะพาคุณหนูไปไหนดีนะ อีกด้านหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องที่อยู่ อีกด้านก็การรักษาของคุณหนูอีก
ผมผิดเองนั่นแหละ
ไม่เลยนะมุนนาไม่ใช่แบบนั้นนะ เราเน่ะมีที่อยู่ มีที่พักได้มันก็ เพราะเธอทั้งนั้นเลยนะ
คุณหนู เราอยู่ที่สถานีนั่นแหละบ้านของเราไม่งั้นเราควรจะพาพี่ไปอยู่ด้วยแล้วล่ะ
เออนี่ร้องไห้ทำไมอายุขนาดนี้แล้ว เงียบเถอะนะ
ขอโทษนะคะพี่ชิวานีหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรราณีเลิกร้องเถอะนะ หยุดร้องได้แล้ว นี่จะให้พี่ร้องไห้แทนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นอะ ต้องใจเย็นนะ เงียบก่อน
ถ้าหากว่าเรารู้นะว่าลุงกับป้าจะกลับมาก่อนเวลาแบบนี้ เราก็คงไม่พามาที่บ้านนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
มันผ่านมาแล้วช่างมันเถอะนะ ไม่ต้องคิดมากนะ ตอนนี้เราหมดหนทางแล้วแต่อีกไม่นาน เราจะเจอเส้นทางใหม่แน่นอน ฉันเรียนรู้จากพวกเธอนะ ไม่ต้องห่วงไป เราจะหาบ้านใหม่ได้แน่นอน มาเถอะ ขอให้โชคดีนะ
ไม่ว่าตอนไหนเราก็จัดงานแต่งงานได้ค่ะ
ครับเราเข้าใจนะครับว่าถ้าครอบครัวเราอยู่ไม่ครบ เราคงจะเริ่มพิธีก่อนไม่ได้แน่นอนครับ
ก็ใช่นะคุณวิเวก แต่อย่างน้อยเราก็หมั่นกันก่อนก็ได้นี่เอาให้เป็นทางการกันก่อน
เออใช่ค่ะ
ใช่เลยพูดถูกต้องนะ ถ้างั้นเราจัดงานมั่นพรุ่งนี้เลยดีกว่า
ได้แน่นอนค่ะฉันเอาแหวนมาแล้วเนอะเพื่อสะใภ้ของฉันเลยล่ะ
โอ้ว้าว
ดูสิ ก่อนแต่งงานนี่ก็ได้แหวนซะแล้ว แบบนี้กินในอนาคตสดใสแน่
มันสวยมากๆเลยนะคะ ดูมีค่ามากเลยกินีต้องชอบแน่นอน ของขวัญแหวนสวยแบบนี้เอามาให้สะพ้ายอย่างนั้นเหรอ ดูสิทำเป็นหน้าร่าเริงเชียวฮะ คนโง่ๆอย่างกินนีกลับได้แต่งงานกับคนรวย คนสวยๆอย่างเราต้องกลับมาติดแหงกในบ้านหลังนี้ น่าสงสารตัวเองจริงๆเฮ้ย เออดูสิ
อืม ว้าวดีมากเลย
อ้าวราเชษมานั่งก่อนนะจ๊ะ เออมานั่งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
โอ้กินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พรุ่งนี้จะได้มันแล้วนะมารับพรก่อนมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามา
ไปกินีมาขอพรจากพวกเขากันเถอะ
ใช่มามา
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
ไปข้างในเลย
มาเร็วมา
เรามีความสุขมากครับที่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ผมมั่นใจว่ากินนีต้องเป็นคนดีแน่ๆเลย ถึงได้ครอบครัวอย่างคุณ แล้วก็ได้ราเชษมาเป็นครอบครัว เราไม่ห่วงเรื่องอนาคตของกินนีแล้วล่ะครับผมหมดห่วงแล้ว
ไม่ต้องห่วงจริงๆด้วยนะคะ เห็นความกล้าของราเชษแบบนี้นะ เออแม่ วันนี้นะเราอะทะเลาะกันกับนักเลงที่ตลาดด้วยนะ พอเราเดินผ่านอยู่ดีๆพวกมันก็ปาโคลนใส่เราอย่างนั้นนั่นแหละพวกเราเนี่ยกลัวมากๆเลยนะคะ ตอนเราตะโกนกลับไปอ่ะมันก็ตะโกนกลับมาว่าเราอย่างนั้นนั่นแหละแล้วคุณราเชษฐ์เออก็เข้ามาช่วยเราเอาไว้ เขาน่ะแย่งโทรศัพท์ของไอ้โจรนั่นมา แล้วก็โทรหาแม่ของฉันหลังจากนั้นไอ้โจรก็หน้าหงอยทันทีเลยจริงๆนะคะมันวิ่งหนีไปเลยล่ะ มันวิ่งหนีไปเลย ตลกมากเลยมันวิ่งหนีเราไปซะอย่างนั้น
เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยครับ
อืม
โหน่าสงสารถ้าเป็นมีความสุขกันไปเถอะนะ การแต่งงานของกินนีนะ จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกแกต้องแพ้ ไม่ใช่แค่กินนีเท่านั้น แต่ทั้งตระกูลเซฮาเรียจะโดนไสหัวไปจากบ้านหลังนี้